สวัสดีครับผมตั้มนะครับก็ อันนี้ก็จะมาทำโปรเจกต์ใหม่กัน ก็จะเป็นเกี่ยวกับหุ้นเหมือนเดิมนะครับแต่ ผมได้เข้าห้องหุ้นกลุ่มหนึ่งใน Facebook นะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนที่เพิ่งเริ่มลงทุนเนาะ ผมก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนแล้วก็ผมก็มี ประสบการณ์บ้าง ในการแนะนำหุ้น ก็คือผมไปเรียนรู้มาแหละจากอาจารย์ต่างๆหรือเว็บเพจต่างๆแล้วก็ได้ความรู้มาระดับหนึ่งระดับที่ ก็หลายปีนะกว่าจะเก็บสะสมได้ก็เลยมีโปรเจกต์แอบไปดูหุ้นของพอร์ตคนอื่นแล้วก็ มาวิเคราะห์ให้เขาเนาะ คือฟรีหมดเนาะก็ลองดูนะช่วยกัน เขาเรียกว่าช่วยกันในนี่ อืม ช่วยกัน มาวิเคราะห์หุ้นของเขากันแล้วเขาจะได้ประโยชน์จาก การที่ ผมวิเคราะห์แล้วเขาก็จะไปต่อยอดได้เขาก็จะเริ่มเรียนรู้เนาะมามาดูกันครับว่าเราเริ่มกันที่ตัวไหนดีเนาะ มา ผมแชร์เข้าไปในเพจเขาก่อนเนาะ อ่าแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมไปโพสให้ก่อนนะ ก็ นี่นะครับก็นี่เป็นไลฟ์สดเนาะผมทำให้เขาเลยนะครับ โดยที่จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะถือ เอ โอ ที บี ดี เอ็ม เอส บี อี เอ็ม แล้วก็ ซี พี โอ ซี พี เอฟ kbank และ Q-House นะครับจริงๆนะหุ้นพวกที่เป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะดีหมดนะครับเป็นหุ้นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ ที่ดูกันนะอ่าผมจะไม่เซฟตรงนี้นะครับ ผมจะสลับจอนะ สลับจอให้ เรามาวิเคราะห์หุ้นกันนะครับ ทุกหุ้นเป็นหุ้นดีหมดนะครับถือยาวได้นะความจริงแต่ตอนนี้คุณต้องเข้าใจภาพรวมก่อนว่าตลาดหุ้นมันเป็นขาลงนะครับต่อให้คุณซื้อหุ้นดีขนาดไหนก็ ก็พร้อมจะขาดทุนเสมอเนาะในตลาดหุ้นนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของ timing นะครับ timing ช่วงปีสองปีสามปีหลังเนี่ยมันเป็นขาลงเนาะแปลว่าสิ่งที่คุณถ้าเข้ามาใน สองสาม ปีหลังเนี่ย โอกาสขาดทุนมากกว่าได้กำไรอยู่แล้วสำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มเรียนรู้ตลาดโอเคเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าเนาะ เอ โอ ที เริ่มจาก เอ โอ ที ก่อนนะครับผมสลับจอเป็นหุ้นกราฟแล้วนะครับ โอเคมาดูกราฟ เอ โอ ที กัน ย้ำนะครับหุ้นที่เขาถือผมดูแล้วว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างดีหมดนะโอเคครับ เอ โอ ที ก่อนแล้วกัน เอ โอ ที เป็นหุ้นที่อิงกับการท่องเที่ยวเป็นหลักเนาะเครื่องบงเครื่องบินนะตอนนี้มันก็เริ่มเขาเรียกว่า เริ่มกลับมาสู่เกือบจะเขาเรียกว่าไง เครื่องบินมันเริ่มมาใช้งานละเขาเริ่มมาลงจอดกันละเริ่มเปิดประเทศเริ่มเปิดสายการบินกันละ อ่าตรงนี้ โอ้ค่อนข้างดีนะ การกลับตัวเป็นไปได้นะครับ อ่ะภาพรวมของ เอ โอ ที เป็นประมาณนี้ก่อนนะครับ ถามว่า ตอนนี้เขาลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนเขาอยู่ที่ประมาณ leverage ขอโทษแป๊บนึงนะผมจะสึก ต้นทุนเขาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ บาทนะ หกสิบ บาทอยู่ตรงไหน ประมาณ หกสิบ บาทอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ถามว่าต้นทุนแย่ไหมแย่ครับแย่ต้นทุนแย่เพราะว่ามันเป็นแนวต้านรอบนี้ ถ้ามันจะเด้งนะก็เด้งเต็มที่แค่ตรงโซนนี้ครับโซนที่ห้าสิบหกนี่เอง ค่อนข้างจะตึงๆนะนอกจากมันจะเปลี่ยนทิศทางแล้วเบรกขึ้นไปนะ ผมว่า เอ โอ ที ค่อนข้างจะตึงนะครับหุ้นตัวนี้ในระยะสั้นต้องรอนะ ต้องรอในระดับหนึ่งเลยครับถ้าถามว่าซื้อเพิ่มได้ไหม ซื้อเพิ่มได้ไหม เพื่อ เพื่ออะไรอะ ซื้อเพิ่ม เพิ่มได้ไหม ผมว่าพอได้นะสำหรับแท่งตรงนี้นะแต่ มันแค่เล่นเด้งเฉยๆอะมันไม่สามารถที่จะกลับไป reverse กลับไปหกสิบบาทได้อะ มันน่าจะได้แค่โซนเนี้ยโซนแถวห้าสิบห้า เจ็ด ห้าสิบเจ็ดประมาณนี้นะสำหรับหุ้น เอ โอ ที นะครับ พื้นฐานไม่มีอะไรแล้วยังเป็นขาลง ภาพรวมจะเป็นขาลงอยู่เนาะเนื่องจากเซ็ตมันเป็นขาลงนะครับ สิ่งที่พอเป็นไปได้ก็คือตรงเนี้ย เราดูจาก indicator ช่วยอะไรได้ไหม indicator ตอนนี้ก็เป็นขาลงนะครับมันต่ำกว่าศูนย์เนาะ เอ็ม เอ ซี ดี มันต่ำกว่าศูนย์ค่อนข้างจะแย่นะครับในใน indicator ในราคาหุ้นตอนนี้ ด้วยเทคนิคด้วยด้วยกราฟ pattern ไม่ใช่เขาเรียกว่า pattern นะกราฟ pattern คือ sideway นะเป็นอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม สักกรอบหนึ่งใหญ่ๆแล้วก็ใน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  pattern ของ price action มันเป็น doji ที่มีหางค่อนข้างจะยาวในระดับหนึ่งนะโอกาสกลับตัวมีครับกลับตัวได้แค่ประมาณห้าสิบห้าเป็นอย่างน้อย นะน่าจะเป็นแบบนั้นนะในความรู้สึกผมนะ แล้วก็ในส่วนของในกราฟรายย่อยก็เนี่ยเต็มที่นะในในกราฟสิบห้านาทีนะครับผมดูกราฟ day นะเมื่อกี้นี้ สิบห้านาทีรอบรอบล่าสุดน่าจะขึ้นไปที่อ่าผมจะเปิดให้ดูนะครับ ประมาณที่ห้าสิบสองบาทเป็นอย่างน้อย ห้าสิบสองจุดห้า เนี่ยครับ แถวโซนเนี้ย ก็เริ่มจะมีแรงขายแล้วต้องดูนะครับต้องเฝ้าดูนะแต่ในกราฟภาพรวมของ day ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะตึงนิดนึงนะแต่โอกาสกลับตัวมีครับขึ้นไปที่ห้าสิบห้าบาทมีโอกาสนะ แต่ต้องดูภาพรวมของเซ็ตด้วยวันนี้เซ็ตเมื่อวานเซ็ตมันดีดเนาะ ก็มีลุ้นนะวันวันจันทร์วันอะไรก็ พอรับได้นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าหนักไหม เอาจริงๆถ้าคุณเข้าที่หกสิบบาทค่อนข้างจะ เข้าผิดจังหวะนะครับ หกสิบบาทผิดจังหวะไหมคุณ เข้าตรงนี้ใช่ไหม เข้าตรง break out ใช่ไหมครับตรงนี้นะ โซนนี้ที่มัน break out แต่ระยะคุณเห็นสังเกตไหมว่าสิ่งที่คุณพลาดคือ มันมีแนวต้านอยู่ ตรงเนี้ยคุณต้อง cut loss ที่ประมาณต่ำกว่าหกสิบบาทนิดเดียวคุณก็ cut แล้วล่ะประมาณแถวโซนเนี้ย หกสิบหกบาทเนี่ยคุณก็ต้องเริ่ม cut ละเพราะว่าคุณเล่นระยะสั้นมันเบรกตรงแนวนี้ขึ้นมาใช่ไหมแล้วขึ้นไป คุณได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็ลงเลย แล้วก็โดนไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จังหวะนี้คุณถือว่าเข้าดีไหมถือว่าเข้าโอเคในระดับหนึ่งนะ แต่ความโอเคของคุณคือเข้าส่วนเทรนใหญ่ของกราฟของ SET SET Index มันเลยลงนะคุณไม่ใช่คุณเลือกไม่ใช่หุ้นแย่นะครับเป็นเลือกหุ้นดีนะแต่ผิดจังหวะ แค่นั้นเองสำหรับ เอ โอ ที อ่ะผ่าน เอ โอ ที นะครับ แค่เด้งเฉยๆนะยังน่ากังวลอยู่ แต่หุ้นดีครับพอถือได้ไหมก็พอถือได้ แต่ถ้าคุณเล่นระยะ สั้นๆก็น่าจะมี cut loss นะ ถ้าเล่นระยะยาวก็ถือว่าหุ้นดีครับผ่านนะสำหรับ เอ โอ ที ต่อไปเป็นหุ้น บี ดี เอ็ม เอส เป็นหุ้นโรงพยาบาลนะ ค่อนข้างแย่ครับหุ้นค่อนข้างแย่ครับ หุ้นค่อนข้างแย่ครับสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส คุณสังเกตนะผมเข้าไปดูในของคุณก่อนนะ ว่าคุณซื้อสิบเก้าบาทนะสิบเก้าบาทซื้อตรงไหนตรงนี้นะครับโซนที่มัน break out ลงมานะ อ่าเราต้องถามว่าคุณเข้าเพราะอะไรนะ เพราะถ้าเรารู้จากกราฟคุณจะเห็นว่าโซนสิบเก้าบาทมันมันรับได้จริงๆเหรอ สิบเก้า สี่สอง อ๋อคุณเพราะรับเพราะ เพราะเพราะอันนี้นะเพราะมันเป็นแนวรับใช่ไหม แล้วมันรับไม่อยู่นะคุณต้องคัดทันทีนะเมื่อรับไม่อยู่นะ แล้วภาพรวมมันเป็นขาลงใช่ไหมล่ะ คุณเห็นสังเกตเห็นอะไรครับเห็นเห็นว่าเส้นค่าเฉลี่ยมันแยกออกจากกันนะแปลว่ามันเป็นขาลงชัดเจนแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี อ่ะมันลงแปลว่าสิ่งที่คุณกำลังเล่นอยู่คือสวนเพื่อเล่นเด้ง ถ้าคุณหวังว่าเล่นเด้งคุณต้อง โฟกัสตลาดว่ามันเด้งจริงหรือเปล่าถูกไหมครับ อันเนี้ยคุณเล่นจังหวะถูกไหมถูกในระดับหนึ่งแต่ อย่างที่บอกย้อนกลับไปคลิปก่อนไออันก่อนที่ เอ โอ ที ก็เหมือนกันคุณเข้าจังตำแหน่งที่ดีนะครับแต่ timing มันผิดก็คือตลาดมันเป็นภาพลงอยู่แล้วมันลงค่อนข้างหนัก แล้วมันก็นะเห็นไหม มันจะ break low ไปละค่อนข้างแย่นะครับภาพรวมตรงนี้นะ หุ้นตัวนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจาก นอกจากคือจังหวะคัดมันเลยมาแล้วอ่ะคุณต้องหาแผนนะ ผมแนะนำได้คืออะไรล่ะ ก็ คงต้อง ไม่รู้อะทนถือเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะ ดูกราฟวีก่อนนะครับ อ่ะทนถือก็ไม่ดีนะครับมันหลุดไปแล้วอ่ะ ค่อนข้างแย่นะครับ ค่อนข้างแย่นะกราฟตัวนี้ ในกราฟวีค่อนข้างแย่ครับ ก็ต้องรอจังหวะครับ รอจังหวะ อย่างน้อยก็น่าจะปลายปลายแท่งสิบหกบาทน่าจะมีเห็นเห็นนะให้เห็นได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันลงมาเรื่อยๆนะแล้วลงแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย ระวังไว้ไว้หน่อยนะครับสำหรับหุ้น หุ้นที่มันเป็น บี ดี เอ็ม เอส นะ จริงๆคุณควรคัทลอสที่แถวๆนี้ก็ได้แล้วความจริงแต่มันช้าไปแล้วนะสิบเก้าบาทแถวนี้ แถวๆเนี้ยอืม โซนเนี้ย ถ้าคุณเข้าตรงแท่งนี้นะคุณก็ต้องต้องคัทลอสปลายเข็มตรงนี้ครับ อ่ะ บี ดี เอ็ม เอส ค่อนข้างยากนะครับเพราะเพราะสิ่งที่เราเจอเนี่ยหุ้นขาลงตลอดนะครับ เบมนะครับเบม ต่อไปเบมนะโรงพยาบาลไปแล้วนะเป็นอันนี้เป็นเขาเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานกันบ้างนะ ภาพรวมไม่ต่างกันนะครับ เขาเข้าที่เก้าบาทนะเก้าบาทสามสิบ เก้าบาทสี่สิบ อ่าน่าจะเข้าแถวนี้ป่ะ เก้าบาทสี่สิบจังหวะนี้นะจังหวะนี้คุณเข้าไม่ดีนะครับเพราะอะไร เพราะมันติดแนวต้านอยู่นะตรงนี้เป็นแนวต้านที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะเห็นไหมครับตรงนี้แนวต้านเนี่ยผมตีเส้นให้ดูก็ได้ แนวต้านตรงนี้นะ พอดีของคุณที่คุณเข้าเป๊ะๆเลยนะครับ ตอนนี้นะผมจะตีแนวรับแนวต้านให้คุณดูนะครับ เนี่ย สิ่งที่เป็นไปได้สำหรับ เบมนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะ หนักนะ ค่อนข้างจะหนักภาพรวมค่อนข้างหนักครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันจะลงได้ถึงตรงไหนเหรอ อืมคงลงแถวโซนที่เนี้ยแถวๆเนี้ยครับเจ็ดบาท หกสิบสตางค์นะแถวๆเนี้ย แล้วแกว่งแล้วค่อยเด้งนะ คือภาพรวมคุณบอกที่ผมบอกเสมอว่า ภาพรวมก่อนหน้านี้ในหุ้นหนึ่งและสองหุ้นที่สามเนี่ยมันเป็นขาลงหมด จังหวะที่คุณเข้าเนี่ยเป็นจังหวะที่อันเนี้ยไอ้สองหุ้นแรกคุณเข้าจังหวะดีเว้ยแต่จังหวะเนี่ยหุ้นที่สามเนี่ย เบมเนี่ย บี เอ็ม เนี่ยมันเข้าจังหวะแย่มากเพราะคุณเข้าที่แนวต้านพอดี ความหวังของคุณไม่มีอะไรเลยนอกจากทะลุแนวต้านแล้วเด้งขึ้นไปนะครับ แล้วตอนนี้มันไม่ไม่ทะลุแล้วมันก็ลง แต่ว่าสิ่งที่คุณจังหวะจังหวะคุณพลาดเลยตัวนี้จังหวะพลาดจริงๆนะครับ สอง สอง สองหุ้นก่อนหน้านั้นยังพอให้อภัยได้เพราะว่าจังหวะค่อนข้างใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่เป็นภาพรวมที่เป็นขาลง อันนี้เล่นที่แนวต้านเสร็จแล้วเป็นขาลงด้วย แย่นะแย่เลยครับ สิ่งที่จะแก้ไขได้คือรอจังหวะซื้อเพิ่ม หรือไม่คัทลอสไปเลยนะครับ ซื้อเพิ่มที่ เจ็ดจุดห้า แถวๆนี้นะโซนเนี้ย แต่โซนนี้พอเล่นได้เราเล่นเด้งนะครับเล่นเด้งเล่นเด้งแล้วขายนะ ให้หนีออกจากตลาดนะครับช่วงนี้หนีออกจากตลาดก่อนนะ โอเคเบมไม่มีอะไรนะครับในกราฟสิบห้านาที อาจจะกลับตัวได้นะครับระยะสั้นอาจจะที่แปด แปดจุดสามห้าตรงโซนนี้นะเป็นอย่างน้อย แปดจุดสี่ศูนย์ ประมาณนี้นะ เด้งได้ แปดจุดสี่ศูนย์ แถวโซนเนี้ยแถวโซนเนี่ย แปดจุดห้า แปดจุดสี่ แถวเนี้ยเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบแล้วก็เป็นแนวต้านที่มันทะลุลงมาด้วยแนวรับแนวต้านที่เคยทะลุลงมาโอเคนะครับผ่านนะสำหรับหุ้นเบรมนะ บี เอ็ม นะครับต่อไป ซี พี โอ ครับ หุ้นดีนะครับแต่ลงแรงผมดูก็รู้ผมเคยดูหุ้นนี้อยู่ ไม่นาน อ่าซื้อที่หกสิบเจ็ดบาท หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ก็ ซื้อไม่ดีแล้วนะครับซื้อที่แนวต้านนะแล้วเป็นขาลงคือ เนี่ย แนวต้าน สิ่งที่เป็นไปได้คืออะไรคุณเข้าที่ตรงเนี้ย อ่าหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งใช่ไหม ประมาณส่วนเนี้ยเอ๊ะเดี๋ยวผมดูก่อน หกสิบเจ็ด จุดหนึ่ง อ่าคุณเข้าตรงนี้ อ่าเข้าดีไหม ผมบอกว่าดี ถ้าเข้าตรงนี้นะไม่ใช่เข้าตรงนี้ตรงนี้แย่นะ เข้าตรงนี้ถือว่าดีแต่คุณขายคุณขายไม่ทัน ใช่ไหม ถ้าคุณเล่นสั้นนะครับอย่าลืมครับชนแนวต้านขายนะ ชนแนวต้านแล้วขายสิ่งที่คุณทำคือเนี่ย คิดว่ามันจะไปต่อใช่ไหมเข้าตรงนี้เข้าดีนะมันเบรกสั้นๆตรงนี้นิดนึงเนี่ยโซนเนี้ยเล็กๆ แล้วทะลุขึ้นไป จากหกสิบเจ็ดไปเจ็ดสิบเกือบเจ็ดสิบบาทน่าจะได้หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะช่วงนั้นแล้วคุณก็ถือ ถือมันไว้แล้วก็ปล่อยมันลงไปโดยที่คุณไม่มีจังหวะ cut loss นะตรงที่คุณพลาดความพลาดของคุณคือตรงคุณต้องมี cut loss นะครับ แล้วคุณก็ไม่มีจุด take profit ที่ดีนะ เห็นไหมนี่คือเรามาคอมเมนต์กันได้ใช่ไหมครับ น่าจะคอมเมนต์กันได้เนาะสิ่งที่คุณเกิดขึ้นอยู่เนาะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ผมดู ซี พี โอ อยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ก็หกร้อยหุ้นนะถือว่า ก็ตึงๆนะครับตรงนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจาก หาจังหวะนะครับหาจังหวะซื้อเข้าไปเพิ่มหรือรอจังหวะให้มันลงสะเด็ดน้ำก่อนคืออย่างที่บอกนะครับมันลงมันลงไม่รู้นะว่าจุดต่ำสุดมันอยู่ตรงไหนนะสิ่งที่คุณทำได้คือรอมันแกว่งตัวก่อนนะแกว่งตัวหนักๆก่อนลงไปแกว่ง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 แล้วค่อยหาจังหวะซื้อเพิ่ม น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าครับตรงนี้คุณทำอะไรไม่ได้แล้วค่อนข้างจะเจ็บหนักนะ ก็เพราะเพราะเราเราจะมาวิเคราะห์กันว่ามันพลาดเพราะอะไร คุณเข้าจังหวะดีนะเข้าตรงนี้จังหวะดีมาก เข้าเสร็จแล้วก็โดน break out ถูกไหมครับ break break ขึ้นไปเนี่ย break out แล้วคุณหวังจะ break out ตรงนี้อีกที่เป็นแนวต้านตรงเนี้ย แนวต้านเก่าอะที่หกสิบเก้าบาท แล้วมันลง แล้วมันลงต่อมันลงแรงกระโดดเปิด gap ลงมาแล้วก็ลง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 เลยไอ้สามแท่งเนี้ยคุณรู้ตัวคุณต้อง cut แล้วแหละ ช่วงเนี้ย เพราะมันผิดทางอย่างรุนแรงแล้ว จังหวะนี้คุณพลาดตรงนี้ครับ ตรงที่คุณไม่มี stop loss ที่ชัดเจนนั่นเอง โอเค ค่อยแก้ตัวกันใหม่ใน รอบหน้าในในเขาเรียกว่าในหุ้นหุ้นหน้าที่คุณจะเข้าเนาะ ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างจะ เข้าดีแต่จังหวะขายไม่ได้นะ ต่อไปเป็นหุ้นของ ซี พี เอฟ นะครับ ซื้อ ซี พี โอ ซี พี เอฟ เลยนะครับ แหม หุ้นใหญ่ทั้งคู่นะ แต่หุ้นผมว่าคุณเลือกหุ้นดีนะ ซี พี เอฟ เหมือนกันนะครับ ภาพรวมแย่นะครับ ซี พี เอฟ เข้าเข้าที่ สามสิบเอ็ด บาทนะ เข้าแย่ครับ เข้าแย่มากๆครับ เข้าที่แนวต้านนะ เข้าที่แนวต้านพอดีเลย แล้วก็ลงนะ จังหวะนี้คุณพลาดนะครับ คุณต้องคัดลอสเลยนะ สิ่งที่คุณจะเข้าได้ดีนะ สามสิบเอ็ดนะ สามสิบเอ็ดจุดห้าห้าเหรอ เข้าตรงนี้เหรอ ใช่ไหม โอ้โห เข้าดีนะ ถ้าผมขอโทษนะครับ ตรงนี้เข้าดีนะครับ เข้าที่แนวรับพอดีนะ แต่อย่างที่บอกรับไม่อยู่นะครับ ถ้าหุ้นเป็นขาลง แนวรับตรงไหนก็ไม่อยู่นะครับ ถือว่าอ่าจากจากที่ดูเนี่ยผมว่าเขาเข้าดีกับทุกทุกอันเลยนะ เข้าจังหวะดีมากๆ แต่เสียอย่างเดียวคือเขาไม่มี stop loss นั่นเองครับ ข้อเสียหลักไม่มี stop เข้าดีสุดๆเลยนะตรงนี้ เข้าที่ฐานราคานะ ถือว่าใช้ได้นะครับ คือ เมื่อเป็นแท่งแดงเกิดแท่งเขียวแท่งแรกแล้วเกิดลักษณะที่เป็นหางยาวๆนะครับ ที่แนวรับที่เส้นค่าเฉลี่ย โอกาสกลับตัวมีนะครับ จังหวะเข้าหวังได้คือ สามสิบสองจุดห้า หรือ สามสิบสามจุดเจ็ด ในระยะสั้น แผนเขาดีนะตรงนี้ ถ้าถ้าผมมองโดยที่ไม่ได้เอาคอมเมนต์ของเขามาเกี่ยวข้องนะครับ เขาเข้าได้ดีนะคนนี้ แต่ มันไม่เป็นอย่างที่เขาคิด มันวันต่อมามันโดด มันมันโดจิใช่ไหมเนี่ย โดจิเสร็จแล้ววันต่อมาโดด จังหวะเขาเสียเลยนะครับ จังหวะนี้ คือต้องต้องบอกว่าเข้าดีแต่ timing ไม่ได้นะ จังหวะ คือตลาดมันไม่ให้คุณนะ ตลาดมันไม่ให้ก็คือไม่ให้อ่ะ คุณต้องเชื่อในตลาดนะครับ พฤติกรรมตลาด คุณอย่าเชื่อตัวเองนะ ห้ามเชื่อตัวเองเด็ดขาดนะ เชื่อในสิ่งที่ตลาดบอก ตลาดบอกว่าลงคือลง เราแค่วิเคราะห์ตามอารมณ์ตลาด นะครับ ถือว่าเข้าดีนะครับ เข้าดีนะ ต่อไปเป็น kbank นะครับ kbank K B A N K kbank หุ้นใหญ่นะ ผมชอบหุ้น kbank นะ kbank เขาโดนไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบสามจุด สามเก้า นะ เก้าสิบสาม ไม่ดีแล้วจังหวะนี้ อ่าเป็นว่า kbank กำลังจะดีดตัวนะครับ กำลังจะดีดตัวนะ ตรงนี้คุณ kbank อย่างน้อยคุณก็ไม่ต้องกังวลละ ว่ามันจะดีดตัวถึง แปดสิบห้า บาทเป็นอย่างน้อยนะ น่าจะกลับตัวไปที่ แปดสิบห้า บาทได้นะครับ โอกาสมีนะครับ เรามาดูแนวต้านกันดีกว่า อ่า เจ็ดสิบเก้า บาทมีแนวต้านตัวหนึ่งนะ อาจจะไม่ผ่านนะ เจ็ดสิบเก้า มัน overlap กันนิดนึงนะ แถวๆเนี้ย โซนโซนเนี้ยแกว่งๆแถวเนี้ย เจ็ดสิบเก้า แปดสิบสาม แถวนี้ ผมว่ามีโอกาสที่จะไป เจ็ดสิบเก้า บาทเป็นอย่างน้อย แล้วก็ไปชนที่ แปดสิบสาม บาทจุดห้าได้ ตรงนี้ kbank ผมว่าถือได้ แต่คงไม่ถึงราคาทุนของคุณเนาะ ต้องดูครับ ต้องคอยคอยทยอย หาจังหวะนะครับ ขายซื้อขายซื้อนะ เพื่อดึงกำไรกลับมา กรณีที่คุณวางแผนว่าคุณจะถือถือได้นะครับ แต่คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือว่าเงินคุณจะจมนะ คือวิธีคิดของเทรดเดอร์ที่เป็นระยะสั้นเนี่ยเขาเขาเขาคิดว่าอย่างหนึ่งว่าเงินต้องไม่จมนะครับ เงินต้องไม่จม ต้องมีเงินหมุนตลอดเวลาในการเทรดนะ ถ้าจมแปลว่าโอกาสคุณไม่มีนะครับ แปลว่าถ้าสมมติคุณมีเงินอยู่แสนหนึ่งอะ ถ้าคุณ cut loss ออกไป สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย คุณขาดทุนไป สองพัน แปลว่าคุณยังเหลือ เก้าหมื่นแปดพัน ที่มาสามารถต่อยอดได้ ถูกไหม มาทำกำไรได้ แต่ถ้าคุณถือ เก้าหมื่นแปดพัน ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย คุณก็ไม่สามารถถืออะไรได้ ถูกไหม ก็ได้แต่รอ ว่าหุ้นจะขึ้น ไปเท่านั้นเอง จังหวะเห็นหุ้นดีๆ ก็ไม่มีโอกาสซื้อเพราะเงินหมดแล้ว นะครับ ดังนั้นการวางแผนเรื่อง money management สำคัญมากๆ สมมติคุณเงินมีมีเงินอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณควรจะซื้อหุ้นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในหุ้นขาลง ถ้าขาลงคุณซื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอ ไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเพื่อทยอยรับหุ้นเป็นเขาเรียกเป็น step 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 ไป วางแผนไม่ใช่ไม้ต่อไม้ไม้ต่อไม้ อันนี้มันอยู่ที่แผนคุณ ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ kbank ผ่านนะ มีโอกาสกลับตัวระยะสั้นนิดนึงนะครับ ถือว่าไม่กังวลนะครับ Q House Q House โอ้โห Q House Sideway นะ ค่อนข้างแข็งกว่าตลาดนะ ซื้อที่ ยี่สิบ ซื้อเท่าไหร่ สองจุดสองแปด ยังพอถือได้นะครับ แต่ถ้าราคา Q House ลงต่ำกว่า สองจุดแถวๆเนี้ยโซนเนี้ย มันมีหลายโซนนะคุณต้องระวังครับ เนี่ยราคาจำเส้นเนี้ยผมไม่อยากแนะนำอะไรคุณมากนะครับตรงนี้เดี๋ยวมันจะทำให้คุณ แผนคุณผิดพลาดนะ เรามาวิเคราะห์กันดูไปด้วยกันเฉยๆนะ ราคามีโอกาสลงไปที่สองบาทนะครับ ถ้าเป็นผมนะไม้นี้สำหรับ Q House ผมจะซื้อเพิ่ม ที่สองบาทเพื่อหวังเด้งไป สองจุดสิบ แต่ถ้ามันสมมติผมซื้อสอง สองบาทแล้วราคามันลงต่อผมคัดเลยนะ แล้วค่อยว่ากันใหม่ในหุ้นอื่นนะครับ Q House ถือว่า พอถือลุ้นได้นะครับ ลุ้นได้ในระดับหนึ่งนะดีกว่าหุ้นทั้งหมดที่เรากล่าวมาเลยนะ เพราะ Q House ดูจากภาพรวมนะดู แข็งกว่าตลาดพอสมควรนะครับ ถ้าตลาดขาขึ้น Q House จะขึ้นดีนะครับจะเป็นหุ้นขึ้นที่ขึ้นขึ้นค่อนข้างดีนะ ผมคิดว่านะ โอเคครับตอนนี้ก็ หมดแล้วสำหรับ หุ้นที่เขาถือนะครับ ภาพรวมก็เป็นลบทั้งหมดนะครับจริงๆเป็นหุ้นที่ดีนะสรุปไปเลยดีกว่าเขาถือหุ้นที่ดีจังหวะเข้าค่อนข้างจะดีด้วยนะครับ แต่ผิดพลาดที่ตลาดไม่เป็นใจให้เขาเท่านั้นเอง ถือว่าเทรดดีนะแต่ภาพรวมไม่ได้นะครับ จังหวะ timing ตลาดไม่เป็นใจ ทุนที่พอลุ้นได้ก็คือ kbank และ Q House นะครับ ที่ยังพอทนได้เนาะส่วนหุ้นอื่นค่อนข้างแย่นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ วางแผนดีๆครับว่าจะเล่นสั้นหรือถือยาวเนาะ ถ้าถือยาวก็พยายามจัดหน้าตักว่าซื้อตรงไหนบ้างเป็น step step ถ้าหุ้นลงมาเท่านี้ซื้อเท่าไหร่ ลงมานี้ซื้อเท่าไหร่นะ คือเราไม่สามารถที่จะรู้ว่าหุ้นมันสุดตรงไหนใช่ไหมครับแต่เราวางแผนจุดซื้อได้ ว่าจะซื้อหุ้นที่ราคาเท่าไหร่บ้าง ถ้ามันมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเราก็มีหุ้นเก่าอยู่ น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้ามันมีประโยชน์นะ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ ถือว่าช่วยกันเนาะ ผมไม่ได้มีหุ้นในมือนะผมเลยไม่บายแออะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะตอนนี้ปัญหาชีวิตผมก็มีนะครับเรื่องเงินเลย ลำบากหน่อยคุณเป็นนักลงทุนนะครับหรือเป็นนักเก็งกำไรเลือกให้ถูกนะ จะได้ไม่สับสน ถ้าคุณเป็นนักลงทุน วางแผนนะ หุ้นยิ่งถูกยิ่งดีสำหรับคุณ ถูกไหมเพราะคุณซื้อของดีในราคาถูก แต่ถ้าคุณเป็นนักเก็งกำไร จังหวะเข้าเป็นเรื่องสำคัญ timing เป็นเรื่องสำคัญ คุณต้องศึกษาเรื่องจังหวะการเข้า นั่นคือกราฟเทคนิคนั่นเอง ผมแนะนำได้เท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ตั้งกระทู้ถามในกลุ่มหุ้นมือใหม่นะ หวังว่า เราจะไม่ได้คุยได้คุยกันเนาะมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ในในลักษณะที่การเทรดหุ้นนะครับ พัฒนาไปด้วยกันเนาะขอบคุณมากครับ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะแอบไปดูของคนอื่นแล้วผมจะโพสต์แบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณมากครับ